ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเมย์ค่ะ
คุณเมย์อายุเท่าไรครับ
อายุ สามสิบแปด ค่ะ
คุณเมย์อยากปรึกษาเรื่องอะไรครับ
ใช่ค่ะ พอดีเพิ่งเลิกกับแฟนมาประมาณสักสองเดือนน่ะค่ะ
อืม อืม
คบกันมาได้ แปด ปีอะค่ะ ช่วง ห้า ปีแรกไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่พอช่วง
อืม
สาม ปีหลังก็เลยย้ายไปอยู่ที่บ้านเขา
ก็ก็คือไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน
มันก็
แต่ก็คือเจอกันเป็นประจำ ถูกเปล่า?
ใช่ ๆ ถูกต้องค่ะพอ
เออ
สาม ปีหลังต้องกลับต่างจังหวัดอะค่ะ เขาก็เลยไปอยู่บ้านแม่ ทุกอย่างมันก็ดีอะค่ะแรก ๆ เขาก็จะมีธุรกิจส่วนตัว ใช่ไหมคะ หนูก็ลาออกจากงานอยู่กรุงเทพ
ครับ อืม
ก็เลยกลับไปอยู่กับเขา ก็คิดว่าโอเคจะสร้างธุรกิจด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือ ๆ ๆ
พอจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นน่ะ มันมีช่วงปี หกเจ็ด อะค่ะ อยู่บ้านมา สาม ปี ปีที่ หนึ่ง ปีที่ สอง ที่อยู่บ้าน แล้วก็ปีที่ สาม จะมีปัญหากัน
อือ ๆ ๆ
เขาก็มองว่าเราอะเห็นแก่ตัวหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ทั้ง ๆ ที่เราก็แบบว่าดูแลครอบครัว เทกแคร์ ทุกอย่าง แล้วก็ช่วยงานกัน ซัปพอร์ตทุกอย่าง อันนี้
อะไรที่ทำให้เขาพูดแบบนั้นออกมา
เขาบอกว่าเหมือนเขาหาเงินคนเดียว
แล้วเราได้หาไหม?
คือเราทำงานด้วยกันค่ะ มัน มันเป็นธุรกิจครอบครัวคือใช่
ธุรกิจร่วมกัน
ๆ ธุรกิจร่วมกัน
ใครเป็นคนก่อตั้งธุรกิจนี้ครับ
เขาค่ะ
เขาใช่ไหม แล้วเราก็เป็นคนช่วยหลังบ้าน
ใช่ๆ ใช่
ซึ่งมันเป็นส่วนที่เขามองว่า ไม่มีเราก็อยู่ได้ ถูกเปล่า เขาถึงพูดแบบนี้
ก็อาจจะคล้าย ๆ แบบนี้ณตอนที่เขาพูดอะนะคะ
อืม
ใช่
อืม
พอมาช่วงปลายปี หกเจ็ด นะคะ หนูก็เลยตัดสินใจว่า เราว่าเราไม่น่าอยู่ที่นี่แล้วอะ เราขอกลับไปทำสิ่งที่เราอยากทำดีกว่า
อืม
แต่ว่าก็ไม่ได้เลิกกันนะคะตอนนั้นน่ะ พอช่วงต้นปีมกรา หนูก็กลับลงมากรุงเทพ
อืม
ใช่ไหมคะ แล้วมีวันหนึ่งเขาถามหนูว่า "ถ้าสมมุติว่าเราต้องเลิกกันน่ะ ถ้าเป็นหนูอะ หนูจะหาไว้ก่อน หรือว่าจะเลิกกันแล้วค่อยไปหา" หนูก็เลยบอกว่า "ด้วยนิสัยหนูอะไม่เคยหาไว้ก่อนอะ ก็ ก็ต้องเลิกก่อนค่อยไปหา เราไม่ได้เผื่อใจอยู่แล้วว่าเราจะเลิกหรือไม่เลิกกับใคร" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอสักประมาณต้นเดือนหนูก็โทรไปเขาแปลก ๆ เขาบอกว่าเขาไปธุระแต่หนูก็ไม่รู้หรอกว่าเขาไป
อืม
เขาไปจริง ๆ หรือเปล่า
อืม
พอเราถามอะ เขาก็ใช้คำพูดว่า "อืม เราไปด้วยกันไม่ได้หรอก"
ก็คือเบี่ยงเบี่ยง
ใช่ๆ
เบี่ยงไปเรื่องนู้นเลย
ใช่
อยู่ ๆ ก็ทำเป็นเหมือนจะเลิก
มันไม่มี ใช่ ๆ แล้วทีนี้ก็ตัดจบคือเลิกกัน
เก็ตอะ
หนูก็เสียใจประมาณสักเดือนหนึ่ง เขาโทรกลับมา แล้วเขาก็เลยบอกว่า "อยากกลับมาคบกับเขาอีกหรือเปล่า?" หนูก็เลยบอกว่า "จริง ๆ อะ หนูก็ยังมีความหวังนะ ถ้าพี่ไม่ได้มีใคร" เขาก็เลยบอกว่า เขามีคนอื่นแล้ว
อืม แล้วทำไมถึงมาถามอะ?
เขาบอกว่ายังอยากมีคอนเน็กชันกับหนู
อยากจะเรียกกลับมาใช้ผลประโยชน์หรือเปล่า
เหมือนอารมณ์นั้น
เพราะว่ารู้สึกว่า อะ พอไม่มีเราปุ๊บ ไอ้คนที่มัน มันรู้งานหลังบ้านอะมันก็หายไป แล้วก็ต้องมานั่งเหนื่อยคนเดียว
ใช่ใช่ค่ะ
ทั้ง ๆ ที่เมื่อก่อนมีเราช่วยเหนื่อยด้วยเออรู้สึกชีวิตลำบากกว่าที่เคยเป็น
อืมใช่
แล้วก็อาจจะไปทางใหม่ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวังไว้
อืม
ก็เลยอาจจะกลับมา
ยัง ก็เลยบอกว่า "แล้วสมมุติว่าเรากลับมาคบกันแล้วจะยังไงต่อ?" เขาก็เลยพูดว่า "ไม่ได้ให้ความหวังนะ แล้วเราก็จริงใจกับน้องคนนั้น ถ้ากลับมาคบกันน่ะ เธอโอเคไหม แต่ว่าเธออย่าไปมีปัญหากับเขานะ เพราะเราแคร์ คนนั้น"
อันนี้คือจับปลาสองมือนี่เอง คือเขาก็ตั้งใจว่าจะคบกับคนนั้นต่อ
หนูก็เลยหือ
แล้วก็เอาเรามาเป็นเหมือนช่วยงานที่เคยทำ
อืม
แล้วก็คบกับเราไปด้วย
อืม
จากปกติเราเป็นเบอร์ หนึ่ง ก็จะให้เราเป็นเบอร์ สองแทน
อืม น่าจะประมาณนั้นค่ะ
แล้วก็ถ้าเราดันตกหลุมเขา ยอมเขา เราก็จะไปอยู่แบบโดยที่เขามี
อืม
สอง คนพร้อมกันอารมณ์นั้น
ใช่ หนูก็มองว่าเป็นอย่างงี้ แต่เขาอะให้เหตุผลหนูว่า
อืม
อันเนี้ยไม่ใช่ผลประโยชน์ของเขาเลยนะคนอื่นอาจจะมองว่าเขาเห็นแก่ตัว
โอ้โฮ หล่อหล่อ
แต่ว่า สิ่งที่เขาจะทำให้เนี่ยมีผลประโยชน์กับทุกคน
โอ้โฮ
ทั้งคนนั้นแล้วก็เราทำให้เรามีความสุขเขาพูดประมาณเนี้ย
แล้วเราตอบว่าอะไรอะ?
หนูอะก็ไม่ได้ตอบว่าเราจะกลับมาคบกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่หนูก็เลยอยากลองเชิงเขาว่าโอเคถ้าสมมติว่าหนูอะยอมเขาเขาจะเป็นพฤติกรรมยังไงหนูก็เลยลองคุยกับเขาแบบปกติเขาบอกว่าอย่าให้คนใหม่เขารู้นะว่าเราคุยกันอะไรเงี้ย
อืม อยากให้คนใหม่รู้ด้วย
อืมใช่
เขาเห็นแก่ตัวอะเขาอยากจะเอาเรามาใช้ผลประโยชน์
อืม อืม
อีกคนหนึ่งไม่สามารถช่วยงานหลังบ้านเขาได้เหมือนที่เราทำนึกออกเปล่าแล้วคนที่จะทำงานตรงนี้ได้ดีที่สุดมันก็คือเรา
อืม อืม ค่ะ
เพราะเราทำมานานแล้ว แต่พอเราไม่มีเราปุ๊บชีวิตเขาแบบหัวหมุนเลย
ใช่ใช่ค่ะ
นึกออกเปล่า ก็เลยกลายเป็นว่าจะหาใครมาแทนมันก็ไม่ได้หาง่าย
อืม
ๆ เพราะว่ามันต้องสอนใหม่มันต้องเรียนรู้ใหม่
ใช่ ใช่ต้องสอนใหม่ใช่ค่ะ
การดึงเรากลับมามันก็เป็นสิ่งที่ง่ายที่สุด โดยการใช้คำพูดหว่านล้อมสักหน่อย เผื่อเราจะหลงกล
อืม
แล้วเราก็ดันเหมือนจะหลงกลเสียด้วย
อืม
นึกออกเปล่า
ใช่
คือกลับไปคุยกับเขาเหมือนเดิม
อะใช่ใช่ถูกต้อง
เราก็เหมือนคนที่ เขาเรียกว่าไง คิดว่าตัวเองไม่มีทางไปอะ เหมือนเป็นคนที่ไม่รักตัวเอง
อืม
แล้วก็ไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง
อืม ค่ะ
เราเคยเป็นแฟนเขานะ แล้ววันหนึ่งเราเดินออกมา
อืม
เขาเรียกเรากลับไปเป็นลูกน้องอะ โดยที่แบบ เฮ้ย อย่าบอกคนใหม่ฉันนะ ห้ามให้เขารู้นะเดี๋ยวเขาเสียใจนะ
อืม
แล้วความรู้สึกเราอะเราเสียใจ
ค่ะ
เราเรารู้สึกด้อยค่าตัวเอง
อืม
เขาไม่คิดมุมนี้บ้างเหรอ นี่คือแบบเขาไม่เห็นคุณค่าเราเลยนะ
ค่ะนึกออกค่ะ
เขาเห็นแค่เหมือนเราเป็นเครื่องมือบางอย่างที่ทำให้ชีวิตเขาสบายขึ้นอะ
อืม ใช่แค่บางทีอะอยากรู้ว่านิสัยผู้ชายคนนี้มันจะไปถึงไหนวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ชอง
แค่นี้ยังไม่ชัดเหรอต้อง
ใช่ <chuckles>
ต้องชัดขนาดไหนอะ ต้องให้เขาพาคนใหม่มา
อืม
แล้วก็แบบเมย์ทำงานไป เดี๋ยวฉันขึ้นไปนอนดูหนังกับแฟนก่อนนะ
อืม ค่ะ
ต้องให้ถึงขั้นนั้นเปล่า แล้วแบบ
อืม
คำพูดแต่ละอย่างคือเหมือนคนไม่มีจิตสำนึกอะ นึกออกเปล่า โคตรจะเอาเปรียบเลย คุณเมย์อย่าทำเหมือนแบบเราไม่มีทางไปสิ
พี่ชองพูดต่อได้เลยค่ะ
ถ้าเราคิดว่าตอนนี้เราไม่มีทางไป เราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ตัวเองมีทางไปที่มันดีกว่าตรงนี้
อืมอืม
นึกออกเปล่าเวลาที่คนยอมไปอยู่ในจุดที่แบบแย่ๆแบบเนี้ย
ค่ะค่ะ
มันคือคนที่แบบไม่รู้จะเดินหน้าต่อไปยังไง ถ้าไม่ได้อยู่ตรงเนี้ย
เข้าใจค่ะ
แล้วก็อยู่กับสิ่งแย่ๆที่เขาทำอะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบมันไม่ควรจะมีใครที่
อืม มันมัน toxic กับความรู้สึกนะใช่ใช่ค่ะ
ได้รับ อะไรแบบเนี้ย เออ ผมรู้สึกว่าเรามานั่งมองตัวเองใหม่ดีกว่า พยายามรักตัวเองให้มันมากกว่านี้ดีกว่า
อืม
นึกออกเปล่า
อืมค่ะเข้าใจค่ะ
ถ้าเป็นคนที่เรารักสักคนหนึ่งอะ มาโดนกระทำแบบที่เราโดนอย่างเงี้ย เราจะบอกเขาว่าอะไร เราจะให้เขาไปอยู่ในจุดๆนั้นไหม นึกออกเปล่าเราคงไม่ยอมหรอก
อือฮึ ค่ะ
เออ แล้วกับตัวเองเราไม่รักเลยเหรอ
ใช่
ทั้งๆที่มนุษย์เราอะควรจะรักตัวเองมากที่สุด
อืม
แต่ทำไมเราถึงยอมให้มันเกิดสถานการณ์แบบนี้ได้อะกับตัวเราเอง
ค่ะ ค่ะ อืม
กลับไปมีแต่เจ็บ
จริงๆอ่ะหนูก็คิดแบบที่พี่ชองพูดเรามีทางไปเยอะมากแต่เราแค่ยังมีความรู้สึกรักแล้วก็คิดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เข้าใจครับ เมื่อกี้ที่เราคุยกันเนี่ย ผมเห็นถึงความเข้าใจในตรรกะเหตุผลทุกอย่างที่คุณเมย์เจอสถานการณ์แบบนี้
อืม
คุณเมย์เข้าใจว่าเขาเป็นยังไงหรืออะไรพวกเนี้ย แต่ผมฟังบทสนทนาเมื่อกี้
อืม
ผมรู้สึกว่าคุณเมย์มีการแอบหลอกตัวเองด้วย แอบหาเหตุผลให้เขาช่วยเขาหน่อยๆ
อืม
เพราะเราก็ยังรักเขาอะแหละ
อืม
เข้าใจได้เนอะ แต่ว่ารักตัวเองบ้าง ไม่มีอะไรจะพูดมากกว่านี้
ค่ะ
การกระทำนี้มันหยามเกินไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะเดินออกมาเถอะไม่ต้องไปหาคำตอบแล้วมันชัดแล้ว
อืมค่ะ ค่ะ
ผมว่าวันนี้ถ้ายังเห็นภาพไม่ชัดนะแต่วันหนึ่งคุณเมย์จะเห็นภาพชัดว่าเฮ้ยดีแล้วที่ฉันไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้แล้วก็ออกมาจากความสัมพันธ์แย่ๆนั้นได้เนาะตอนนี้ต้องออกมาก่อน
อืม อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะ
โอเคค่ะ
เป็นกำลังใจให้ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ใครที่รู้สึกอกหักอยาก move on แต่ move on ไม่ได้ คอร์ส Delete ช่วยเรื่องนี้ได้ คอร์ส Delete จะทำให้คุณจัดการความคิดในหัวได้อย่างรวดเร็ว ถูกต้องและถาวร ถ้าหากว่าใครสนใจนะครับ ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นอยู่ คุณสามารถแอดไลน์ไปที่ แอท chong charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้เลยครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะโทรปรึกษาหน้าไมค์แบบนี้นะ ทุกวันอังคารพฤหัสสองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับกับรายการ The Love Radio พบกันได้ตลอดเลย ผม Chong Charis ครับ